เขื่อนสรีดภงส์เป็นเขื่อนดินแห่งแรกในประเทศไทยซึ่งสร้างในสมัยสุโขทัยค่ะ โดยภูมิปัญญาของคนโบราณในการบริหารจัดการน้ำด้วยการทำระบบชลประทานและก่อสร้างคันดินกั้นน้ำขนาดใหญ่ระหว่างหุบเขากิ่วอ้ายมาจนถึงเขาพระบาทใหญ่ เพื่อรองรับน้ำฝนที่ไหลรวมของน้ำจากซอกต่างๆนำมาเก็บกักไว้และระบายลงคลองเสาหอเพื่อนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคภายในเมืองสุโขทัยซึ่งได้ขุดตระพังต่างๆเก็บน้ำไว้ใช้ภายในเมือง ชื่อสรีดภงส์ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมีความหมายว่าทำนบ ปัจจุบันกรมชลประทานร่วมกับกรมศิลปากรได้ปรับปรุงเขื่อนสรีดภงส์ใหม่มีความสูงประมาณ สิบ เมตรสามารถเก็บกักน้ำได้ถึง สี่แสน ลูกบาศก์เมตรเลยล่ะค่ะ เขื่อนสรีดภงส์ยังได้รับการยกย่องให้เป็น Heritage Irrigation Structure เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากการประชุมคณะกรรมาธิการ ไอ ซี ไอ ดี ที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยกรมการคัดเลือกอาคารชลประทานซึ่งมีอายุการก่อสร้างมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และยังสามารถใช้งานได้จนถึงปัจจุบัน